น้ำดำมาแล้วครับปึ๊บ
มีน้ำตาลร้อนร้อน
นี่ ซุปข้นอันนี้นี่แม่
อยากได้อ่ะ
ซุปใส
หนูชอบ ใส่
อันนี้คือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซุปปู ซุปปูครับ สันคอคุโรบุตะดูครับดูลายเลี้ยงด้วยมันม่วงคือให้หมูหรือสุกรเนี่ยนึกว่าวันลอยกระทงนะฮะไม่ใช่ น่ารักมากปลาฮามาจิ
มีปลาหมึก
ปลามาไดคำนี้ก็อิ่มแล้วว่ะ มาก
แขกตามดอย
ครับ FC แขกตามดอยครับตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ community ชื่อว่าชาญนะครับ อยู่ริมถนน แจ้งวัฒนะนะครับมาหาร้านร้านหนึ่งครับร้านนี้เป็นร้านที่เด็ดมากๆนะฮะเป็นชาบูที่มีการเสิร์ฟมา กับสายน้ำนะฮะในร้านเป็นเหมือนลำธารเล็กๆในร้านแล้วก็เสิร์ฟอาหารมาที่โต๊ะเราหรือที่จานที่หน้าเราเลยนะครับเป็นร้านที่แบบ แปลกสวยงามแล้วก็อาหารเนี่ยเขาว่าอร่อยเดี๋ยวเราจะไปหาร้านนี้กันครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับร้านนี้ครับ onzen kawaชาบูนะครับซึ่งในร้านนี้นะครับก็จะมี sushi ด้วยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนซาซิมิพวกปลาดิบปลาโทโร่ทูน่าโน่นนั่นนี่ต่างๆแต่ว่าหลักๆเนี่ยร้านนี้คือชาบู onzen kawaชาบูนะครับ เดี๋ยว ข้างในเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบรรยากาศเขาสวยงามมากนะครับมีลำธารเล็กๆอยู่ในร้านนะครับแล้วก็มีบรรยากาศแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นสวยงามนะครับ เหมือนเราไปเที่ยวลำธารเหมือนเราไปนั่งทานที่ญี่ปุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับสำหรับร้านนี้ครับ onzen kawa ครับ นี่ก็คืออาหารนะครับที่ทาง onzen kawaชาบูนะครับเตรียมไว้ให้กับแขกตามดอยนะครับไหนมีอะไรบ้างเตรียมอะไรเนี่ยนี่อะไร นี่คืออะไร นี่
มัชรู
มัชรูมนะมีเห็ดอันนี้ก็เป็นแบบเครื่องเคียงในน้ำซุปอันนี้คือเต้าหู้แล้วเนี่ย
เต้าหู้
สี yellow นี่คืออะไรครับ
พังเกน
pumpkin ก็คือ ฟักทองนะครับก็มีเครื่องเคียงต่างๆมีพวกถั่วและนะครับมีสลัดแบบสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าที่นี่ที่เด็ดก็คือเขามีน้ำซุปนะครับ4เดี๋ยววันนี้จะมี4แบบนะครับเห็นว่าที่เด็ดนี่จะเป็นน้ำซุปที่ เป็นน้ำซุปปูนะครับแล้วก็มีน้ำซุปที่เป็นน้ำดำน้ำซุปที่เป็นกระดูกหมูนะครับแต่ที่เด็ดเนี่ยคือน้ำซุปปูและเดี๋ยวเขาก็จะมีบางอย่างนะฮะพวกเครื่องเคียงหรือของ
เฮ้
appetizer หรือว่าพวกอะไรอ่ะเขาเรียก complimentary เนี่ยจะมาจากสายน้ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ มาแล้วนี่น้ำซุปมาแล้วนี่น้ำซุปอะไรเอ่ย ถ่ายอันนี้ก่อน เดี๋ยว มาพี่ช่วย อันนี้คือน้ำซุปอะไรจ๊ะ น้ำดำ น้ำดำมาแล้วครับปึ๊บ
มีน้ำตาล
นี่
ร้อนๆ
น้ำซุปน้ำดำก็เป็นเหมือนสุกี้ นะฮะ
แล้วมันคืออะไรอีก
สุกี้ญี่ปุ่นเลยแล้วก็เปิดยังไงเอ่ย เดี๋ยวค่อยเปิด
เป็นแบบนี้ไฟเยอร์
ต่อไปก่อน ซุปข้นอันนี้นี่แม่
อยากได้อ่ะ
เดี๋ยวเราก็ได้กินทุกๆซุปเลยเพราะว่าสี่หม้อเนี่ยเราเอามาเทสเอามาชิม
เอามาชิมเหรอ
โอเคต่อไปสุดท้าย นี่ ของหนู ซุปใส
หนูชอบ ใส่
อันนี้เป็นซุปแบบซุปใสๆน่าทานหมดเลยนะครับ
ว้า ว
เยี่ยมเลยอ่ะ โอเคระวังร้อนนะลงมานั่งที่นี่ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ น้ำซุปมาแล้วแต่สุดท้ายครับคือนี่ฮะ
ฮู้
อันนี้คือ
ฮู้ฮ่าฮ่าฮ่า
ซุปปู ซุปปูครับเดี๋ยวก่อนอื่น ชิมน้ำซุป ชิมไล่ดีกว่า อันนี้ก่อน
ของใครอ่ะโดยอย่าเอาวันนี้อ่ะ
ซุปน้ำดำ เยี่ยมเลย
ไม่บอกสมุกิกะ
แล้วก็อันนี้ซุปน้ำใส
อู้ น้ำใส
แต่ว่าทางร้านก็บอกว่าเหมาะกับทานกับเนื้อนะครับอันนี้คือซุปกระดูกหมู
ก็ดูมันไม่น่าอร่อยหรอกของแม่อ่ะ
เหรอ กระดูกหมูอร่อยสิเอาแต่ชอบพี่ซูชอบกินแบบนี้ใช่ไหมโอเคสุดท้ายนี่ฮะซุปปู
Yuji, stop it away, get away, get away.
ฟินอ่ะ
You are supposed to sit over there.
ฟิน เลยอ่ะ
Please go away.
เยี่ยมครับน้ำซุปนี้
Yeah. Bye bye.
อร่อย เดี๋ยวดูครับเขาจะมี
มามียูจีลงไปข้างล่างนี้
หมู มีเนื้อมีวัตถุดิบหลากหลายชนิดมากๆนะครับ ติดตามครับ
จะเป็นตัว commentary เป็นตัวลอยน้ำคุณลูกค้าสามารถหยิบทานได้หมดเลย แล้วก็จะไม่มีให้จ่ายเงินเพิ่ม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
commentary กับคุณลูกค้า
ครับ หมูต่างๆนะครับเป็นหมูที่แบบ ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับร้านนี้เดี๋ยวต้องให้น้องเข้ามาแนะนำเมื่อกี้เราดูเรื่องน้ำซุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นหมูน่าจะเป็นหมู อะไรเนี่ยเหมือนหมูสามชั้น เป็นหมูสามชั้น บางมากๆ แกว่งแกว่งลงไป แล้วก็อาจจะต้องจิ้มกับไข่นิดนึงฮะนี่ไข่ นะฮะ เดี๋ยวให้มันสุกนิดนึง นะครับ จุ่ม เดี๋ยวไข่ ให้มัน <laughs> ยังไม่แตกว่าไข่มันแตกยากจัง โอเคแล้วก็จุ่มกับไปอีกที โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวดูน้ำจิ้มฮะ ลองน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มนี่จะมี2แบบนะครับเป็นน้ำจิ้มที่เป็นเหมือน ซีอิ๊ว เป็นเหมือนพอนสึนะครับก็ น้ำจิ้มอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นแบบน้ำจิ้มงา นะฮะ เยี่ยมฮะ ลองชนิดที่หนึ่งไปแล้ว ถัดมานี่ครับอันนี้คืออะไรเอ่ย
อูเมะชู
อ๋ออูเมะก็คือเป็นเหมือนเหล้าบ๊วยแต่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์
เหล้าบ๊วย ไม่มีแอลกอฮอล์มีเป็นน้ำผลไม้
โอเคเพื่อจะทานกับอาหาร
ใช่ค่ะ
โอเควางเลยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณลูกค้าเลือกแก้วนะคะ
อ๋อต้องเลือกแก้วก่อนด้วย
ใช่ค่ะเพราะคนญี่ปุ่นเขาจะแนะนำให้แบบว่าเลือกแก้ว
เอาไอ้ผมเอาอันนี้
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรินให้นะ
โอเคนี่เป็นวัฒนธรรมเขาต้องเลือกแก้วเพราะแต่ละคนมาก็มีแก้วของตัวเอง
จะมีผลส้มยูสุด้วย
จริงๆแล้วมันก็เหมือน welcome drink นะฮะ
ใช่ค่ะ
สดชื่นอ่ะ เยี่ยมเลยอ่ะทีนี้ นะครับอยากรู้ว่าหมูเนี่ย เมื่อกี้อันนี้คือหมูอะไรอันนี้หมูสามชั้น
อันนี้จะเป็นสามชั้นคุโรบุตะ
สามชั้นอันนี้คือคุโรบุตะนะครับอ่ะงั้นถัดมานี่ฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสันคอคุโรบุตะ
สันคอคุโรบุตะดูครับ
ใช่ค่ะ
ดูลายดูมันเดี๋ยวเราอันนี้เราจุ่มอันนี้ฮะ
ได้
ในระหว่างรออันนี้มีอันนี้ต่อครับอันนี้คืออะไร
เป็นหมูมันม่วงน้องหมูมันม่วงเราจะทานแค่ส้มยูเออทานแค่มันม่วงแล้วผิวเขาจะละมุน
อ๋อเป็นหมู
แต่เวลาเราทานแล้วมันจะมีหวาน มันม่วง
อ๋องั้นเดี๋ยวอันนี้คือเป็นหมูที่
เลี้ยงด้วยมันม่วง
เลี้ยงด้วยมันม่วงคือให้หมูหรือสุกรเนี่ยทานมันม่วงแล้วก็เขาว่าเนื้อมันจะหวาน
อย่าง ใช่ค่ะ
อ๋อคล้ายๆเหมือน เนื้อที่เขาเอาไป ให้เอาเบียร์ให้วัวดื่มนะฮะเดี๋ยวชิมที่อัน กลิ่นหอมอันนี้คือน้ำจิ้มของอันนี้เหรอ
ที่มีเขาใส่
อ๋อเขาใส่ลงไป
ใช่
เดี๋ยวพักไว้ก่อนชิมนี่ก่อน โอเค
ใส่ของเราเป็นทานเผ็ดทานดิบได้นะคะ
อือฮึโอเคเยี่ยมเลย นุ่มมากอ่ะทีนี้เราจะลองหมูนี้
อันนี้จะเป็นน้องหมูมันม่วง
หมูมันม่วง หมูที่เลี้ยงด้วยมันม่วง แต่ผมบอกเลยครับว่า texture ของเขาเนี่ย มันค่อนข้างแบบ นุ่มนะแต่มันมีความหยุ่นหยุ่น คือมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะ มันหยุ่นหยุ่นนุ่มๆหยุ่นหยุ่นอ่ะแต่อร่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองน้องหมูมันม่วง เราใส่นี่ไปด้วยเขาเทไปเลยเหรอ โอเค
น้ำจิ้มมันจะเข้มข้น
โอเคมันจะเข้มน้ำซุป มันจะเข้มข้นขึ้นอันนี้เป็นมันปูนะ
มันปูกับเนื้อปู
มันปูกับเนื้อปู นี่ฮะ เยี่ยมเลยอ่ะอันนี้คือเอาตรงๆเลยยังไม่เคยทานน้ำซุปที่เป็นปู แล้วก็ใส่มันปู ใส่เนื้อปูไปด้วย เยี่ยมเลยนี่สีขาวจั๊วเลย น้องหมูที่ทานมันม่วง ชิม สามคำก็อิ่มแล้ว อันนี้เป็นคล้ายๆสันนอก
ค่ะมันจะเป็นสันนอก
เป็นสันนอกใช่ไหม
นะคะอันนี้เป็นสันคอ
อันนี้สันคอ และอันนี้ฮะมีแปะทองด้วย
นี่จะเป็น ยูสุก็คือยูสุนี่ได้รับประกันว่าอร่อยจริงก็คือมันจะได้เกรด5 ดาวเลยเพราะว่าน้องหมูยูสุของเราทานแค่ส้มยูสุแล้วผิวเขาจะนุ่มละมุน
อันนี้หมูทานส้มยูสุอีก
ใช่ค่ะ
เนาะมันม่วงเสร็จแล้วเอาหมูที่ทานส้มยูสุ
อันนี้เป็นหมูยูสุ
โอ้โหถึงก็ต้องแปะทอง
มันจะนุ่มละมุนละลายในปากเลย
เหรอฮะ พี่ฟังน้องแล้วพี่ก็ต้อง จุ่มนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้จะแบบน้ำดำนะครับ ดูฮะ อันนี้ไม่ใช่แบบว่าไปปลุกเสกที่ไหนนะครับเขาแปะให้ดูว่ามันพรีเมียมจริงๆแค่นี้พอ จิ้มกับอันนี้ เฮ้ย นุ่มจริง ละลายจริง
เขาจะอร่อยกว่า พวกตัวนี้ก็คือได้อร่อยกว่า
ครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าถ้าในบรรดาหมูของที่ร้านอันนี้ top สุดละ
ใช่
ใช่ไหมอ่ะสุดท้ายนี่คืออะไรอ่ะ
อันนั้นก็จะเป็นหมูมันม่วงเหมือนกัน
อ๋อหมูมันม่วงเหมือนกันอ๋ออันนี้จัดให้สวยงาม
ใช่
เยี่ยมมากครับยังไม่หมดครับเดี๋ยวยังมีเรื่องของปลา
ปลาไทย
แล้วก็มีเรื่องของ
มันมากุโระ
ปลา ฮอนมากุโระ
ลอยน้ำ
สักครู่ครับเดี๋ยวขอกินน้องหมูยูสุเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ เขาส่งไปให้นี่ยังไม่รู้เลยว่าคือแบบนี้อ่ะ เยี่ยมเลย นี่ฮะตอนนี้เขากำลังจะเสิร์ฟเขาเรียกว่าเป็น sushi นะครับฮอนมากุโระซึ่งก็มากุโระนี่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นช่วงเนื้อปลาที่แบบ นี่แบบอะไรพิเศษแล้วก็ อร่อยนะครับฮอนมากุโระมาแล้วฮะจะมีเสียงกระดิ่งด้วยนะฮะนี่โอ้โหนี่ลอย นึกว่าวันลอยกระทงนะฮะไม่ใช่ น่ารักมากเลยอ่ะแล้วก็แบบดูแบบ แล้วถ้ามันเลยไปทำไงฮะ
อ๋อคุณลูกค้าหยิบได้เลยครับผมหยิบได้เลยครับ
อ๋อ มันน่าจะมีเลยไปบ้างนี่หนึ่งคำอันนี้สองคำ อันนี้คำหนึ่ง สามคำครับดูสวยงามมากเลยอ่ะ เป็นแบบ special มากๆนะครับแล้วก็เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรไอเดีย activity กิจกรรมให้กับลูกค้าได้แบบ ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับเยี่ยมเดี๋ยวชิมกันครับ อ่ะนี่ฮะมาอีกอย่างแล้วครับนอกจากฮอนมากุโระแล้วก็เป็น รวมปลา
ปลา
อะไรบ้าง
จะเป็นปลาฮามาจิ
ปลาฮามาจิ
ใช่ค่ะมาได
ปลามาได
ปลาเก๋า
ปลาเก๋า
อันนี้ปลาเก๋าอันนี้เป็นอังเกย
อังเกย อันนี้มันเป็นปลาไทยหมด
ใช่ค่ะนี่เป็นปลาไทย
เป็นรวมปลาไทยนะครับที่สำคัญคือนี่ฮะเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่ลอยน้ำมานะครับลอยน้ำมาจากญี่ปุ่นนะข้างบนนี้ก็จะมี top ด้วยอะไรเอ่ย
อันนี้คือปลาญี่ปุ่นซุปญี่ปุ่นอันนี้เป็นปลาญี่ปุ่นอันนี้เป็นปลาไทย
ไก่ปลา อ๋อมีปลาญี่ปุ่นด้วยปลาไทยด้วยโอเครวมกันไทยญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่น
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองคำนี้ก่อน คำนี้นี่แบบสุดๆเลยฮะแปะนิดนึง คำนี้ก็อิ่มแล้วว่า สุดยอด มันละลายเลยมันแบบ เนื้อปลานี่แบบพอแค่เอาลิ้นดุนๆแหลก แหลกเลยครับสุดยอด ก็ยังมีอีกนะฮะ
เอา 100.
อีกสองอย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่า อาหารเยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอรับประทานอาหารมื้อนี้ก่อนนะครับแล้วก็ รับประทานชาบูที่นี่นี่เน้นชาบูเป็นหลัก ชาบูรสชาติดีน้ำจิ้มอร่อยวัตถุดิบเยี่ยมนะครับอันนี้นี่เดี๋ยวชิมปลานี้ต่ออันนี้ปลา
อันนี้เป็นปลาอังเกย
อังเกยอังเกยนี่เป็นอะไรกับอังกอร์
อังกฤษ
<laughs> นี่ครับ
อังกฤษ
ขออนุญาตครับ นี่ก็คือความอร่อยนะครับของร้านนี้นะครับความพรีเมียมของร้านนี้นะครับ onzen kawa นะครับชาบู นะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับอาหารแล้วก็บรรยากาศนี่ดีมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบรับประทานชาบูนะครับแล้วก็อาหารญี่ปุ่น มีทั้ง sushi ด้วยมีซาซิมิด้วยแล้วก็ชาบูเนี่ยเป็นหลักน้ำซุป4แบบ5แบบมากมายนะครับมาที่นี่ได้เลยกับบรรยากาศแบบเหมือนมีลำธารเล็กๆอยู่ในร้านแบบนี้นะครับต้องมาลองนะครับ ครับวันนี้แขกตามดอยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับว่าเราจะพาไปชิมไปชมอะไรที่ไหนติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับอ๋อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ
kaktamdoi.